สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับโอลี่96เช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนเว็บบอร์ดคนคนหนึ่งนะครับ คุณ กิริสหรือเปล่าเนี่ยอ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันนะครับเขาถามผมว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยที่เขียนไว้ว่าเซียนบอร์ดเลเวล1เนี่ย ของผมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นคำว่า alone only forever ใช่ไหมซึ่งเขาถามว่ามันเปลี่ยนยังไง มันตั้งยังไงเหรอ ผมก็บอกเขาว่าเข้าไปอย่างนี้ my setting profile แล้วเขาบอกว่า my setting กูอยู่ตรงไหนอ่ะกูก็ไม่รู้เรื่อง ผมตอบว่าอยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างบนตรงนี้ครับ อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ คลิกที่ชื่อเราครับ แล้วก็เห็นคำว่า my setting นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ตามขั้นตอนเลยครับ แต่เขาก็บอกว่าไม่เห็นนะครับ member title หรือว่าต้องโพสต์500ครั้งนะครับ ผมจึงเครียดครับทำเทปออกมาดีกว่านะครับ ก็เข้าไปอย่างนี้ครับ คุณอากิลิสJO นะครับ ขอเรียกย่อว่า JO นะครับ เข้าไปที่ my setting นะครับ คลิกเข้าไปเจาะ จากนั้นนะครับจะเห็นแถบฟอรัมข้างบน3อันนี้ใช่ไหมครับ ให้คลิกเข้าไปตรงที่ profile นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาอันแรกแล้วให้เป็น change profile information นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จะเห็นตรงนี้ครับ member title นะครับ ก็เปลี่ยนแม่งเลย จบ โอเคครับ แล้วก็ save and change นะครับ โอเคครับ จบจบบ๊ายบายรักคน รักทุกคนรักคนทุกคน